สามโรคสมองเกิดจาก PM สองจุดห้า มีอะไรบ้าง คุณรู้ไหมครับว่าจริงๆ PM สองจุดห้า เนี่ยมีผลต่อสุขภาพของสมอง เรามารู้กันครับว่า สาม โรคนี้นะครับมีอะไรบ้าง ข้อ หนึ่ง โรคหลอดเลือดสมองตีบหรืออัมพาต ตัว PM สองจุดห้า ที่เข้าไปสู่สมอง ไม่ว่าจะทางหลอดเลือดก็ตามหรือทางโพรงจมูกก็ตาม จะกระตุ้นให้เกิดการอักเสบครับ และการอักเสบนี้นะครับถ้าเกิดอยู่รอบๆของหลอดเลือดแล้วเนี่ยการอักเสบรอบๆหลอดเลือดจะทำให้หลอดเลือดเนี่ยเกิดการหดตัว และเกิดการแข็งตัวเพิ่มขึ้นได้ คนที่ได้รับ PM สองจุดห้า ระยะเวลานานเนี่ยจะทำให้หลอดเลือดแข็งตัวและเกิดภาวะเราเรียกว่าอัมพาตหรือว่าสโตรกได้ สอง. โรคสมองเสื่อมหรืออัลไซเมอร์ PM สองจุดห้า เนี่ยสามารถผ่านเข้าไปนะครับยังโพรงจมูกแล้วขึ้นไปสมองโดยตรง โดยที่ PM สองจุดห้า เนี่ยจะไปกระตุ้นโปรตีนตัวหนึ่งเรียกว่าอะไมลอยด์เบต้าอะไมลอยด์เบต้าตัวนี้ครับจะเป็นโปรตีนที่ทำให้ตัวของเซลล์ระบบประสาทเนี่ยเกิดการเหี่ยวฝ่อลง คนไข้สมองเสื่อมมากขึ้นเรื่อยๆ สาม. มีอาการปวดหัวมากขึ้น พอเวลามีการอักเสบ หลอดเลือดเกิดการอักเสบ และกระตุ้นเส้นประสาททำให้คนปวดหัวและเป็นไมเกรน